คาดว่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งในปีนี้ในปฏิทินปีนี้ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลย
ใหญ่ เพราะว่าเห็นการท่องเที่ยวเนี่ยมุ่งหวังจริงๆนะครับจะให้งานนี้เนี่ยเกิดสภาพคล่องของเม็ดเงินที่หมุนเวียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับในธุรกิจของการท่องเที่ยว
แล้วที่สำคัญคือคนไปเนี่ยก็จะมีความรู้ด้วยเพราะเขามีสัมมนา
อืม
ทางด้านของการท่องเที่ยว
ครับ
ก็คือว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ประกอบการอาจจะมาถึงจุดที่เรียกว่าอิ่มตัวทางความคิด
อืม อืม
แต่ว่าถ้าไปร่วมสัมมนาเนี่ยจะได้ไอเดียใหม่ๆ
จะสามารถต่อยอดได้อ่า
จัด routing ใหม่ๆจัดแผนการนำเสนอทัวร์ใหม่ๆขึ้นมาได้อะไรที่กำลังฮิตอะไรที่กำลัง
อืม ครับ อืม อืม อืม
in trend ที่คนชอบ
ครับ
ก็เขาก็จะมีคำแนะนำในแต่ละสัมมนาไปดูโปรแกรมได้นะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่าพลาดเป็นอันขาดนะคะเราไปดูรายละเอียดกันในเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม ครับอืม อืม ครับ
ขณะที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้จัดการประชุมคณะกรรมการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ โดยได้ระดมความคิดระหว่างภาครัฐและเอกชน เพื่อหามาตรการฟื้นฟูเยียวยาการท่องเที่ยว
มาตรการที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอไปเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่จะขอเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับเป็นประการสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องการของบประมาณ กระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีก 1,600 ล้านนะครับนอกจากนั้นก็จะมีมาตรการที่จะ ช่วยเหลือแรงงานที่เป็น อยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวนะฮะซึ่งมี จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 20% ของแรงงานทั้งประเทศนะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ
สำหรับการประชุมร่วมกันในครั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้เอกชนได้เสนอปัญหาและแนวทางที่ต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือซึ่งผลกระทบส่วนใหญ่ต้องการความช่วยเหลือด้านตัวเงินประเมินเม็ดเงินเบื้องต้นราว 5,000 ล้านบาทและจะมีการยื่นเสนอในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 8 มิถุนายนนี้ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เร่งฟื้นฟูตลาดจีนโดยได้ระดมความคิดเห็นจากผู้ประกอบการภาคเอกชนเช่นกัน
การเมือง ซึ่งทำให้เกิดผลกระทบทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ ในตลาดจีนเองก็มีผลกระทบค่อนข้างมาก ในวันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสมาคมธุรกิจ การท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีนก็ได้เชิญสมาชิกของสมาคมมาร่วมกันในการหารือการฟื้นฟูตลาดการท่องเที่ยว ตลาดจีนนะครับ ซึ่งประเด็นในวันนี้เนี่ยได้มีการพูดถึงประเด็นหลักๆด้วยกัน 2 ประเด็นนะครับ ก็คือในเรื่องแรกผลกระทบที่เกิดขึ้นและการเยียวยาให้กับสมาชิก ซึ่งเราก็ทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทางด้านการเมืองนั้น สมาชิกของสมาคมก็ได้รับผลกระทบกันค่อนข้างมาก ในเรื่องของการเยียวยาทาง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้มีมาตรการในการที่จะออกมาเยียวยาให้กับผู้ประกอบการทั้ง รายใหญ่ขนาดกลางและก็ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งผู้แทนของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวได้เข้าไปนั่งอยู่ในคณะกรรมการ ก็จะได้ดำเนินการจัดทำในรายละเอียด และก็นำเรื่องของการเยียวยากลับมาให้สมาชิกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คาดว่าน่าจะได้วงเงินกู้มานะคะแล้วก็ได้เยอะพอสมควร
ครับ อืมอืม
เพราะว่าเองวงเงินกู้ตั้งแต่สมัยนู้นนะพี่หนุ่ย
ครับ อืม
ที่ปิดสนามบินนะคะที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เดือดร้อนไป
ครับ ครับ
มันยังมีเหลืออยู่บางส่วนเขาก็จะเอามาสมทบกับก้อนใหม่ตรงนี้ด้วยก็จะเป็นการเยียวยาผู้ประกอบการการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
อืมก็เอามาใช้ได้เออ อืม อืม ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะจะสภาพคล่องจะได้สูงขึ้น
ใช่
<chuckles>
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
อะฮะ เออช่วงของอะไรนะ
พี่หนุ่ยพาไปเที่ยว
เออ CM Square เหรอ ฮะ
CM Square โอ้เอ่ยชื่อนี้ใครๆก็ต้องรู้จัก
เออ
เพราะว่าโด่งดังมาเป็นเวลานานนานที่โนโวเทลสยามสแควร์โรงแรมโนโวเทล
เออ อ๋อสยาม
ได้ข่าวว่าช่วงที่มีสถานการณ์ความไม่สงบโนโวเทลก็ปิดให้บริการเป็นระยะระยะเหมือนกันใช่ค่ะ
อืม เพราะอยู่ใน area นั้นเออเพราะอยู่ใน area นั้นเลย
ค่ะแต่ก็ปรากฏว่าอยู่รอดปลอดภัย
เออ <chuckles> ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเออ
ได้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีการ
อืม อืม
เปิดให้บริการตามปกติ วันนี้เราก็จะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวยามราตรีชื่อดัง CM Square ซึ่งใครๆก็รู้จักกันดี
อืม ครับ อืมเห็นเขาบอกจะเปิดตัวแบรนด์สาวสุดเซ็กซี่ปรากฏการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
ค่ะ อ๋อ จะเป็น 5 สาวนักร้องสุดเซ็กซี่ใช่ไหมคะ
<chuckles> อ๋อเหรอเออๆๆ
ค่ะ มีความสามารถในการร้องทั้งภาษาฝรั่งเศสอเมริกันและอังกฤษ
อืมอืม
นะคะ ตรงนี้ก็ไปชมกันเลยว่าน่าชมแค่ไหน
ครับ
นะคะ ไปพบกับ CM Square ของ Novotel ค่ะ
โอเคครับ
คอนเซปต์ CM Square สถานบันเทิงยามราตรีสุดหรู กลางกรุงเทพ ที่เปิดให้บริการอยู่ในชั้นใต้ดินโรงแรมโนโวเทลกรุงเทพสยามสแควร์สำหรับที่นี่นับเป็นแหล่งรวมความบันเทิงแบบครบวงจร ที่นักเที่ยวสามารถเดินทางมาพบกับความสนุกสนานได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มจนถึงตี 2 คอนเซปต์ CM Square จึงกลายเป็นจุดนัดพบยอดฮิตของนักท่องราตรี โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ทั้งที่พักอยู่ในโรงแรมและไม่ได้พักในโรงแรมแต่ล่าสุดหากใครที่ชื่นชอบการแสดงสดจากแบรนด์ชั้นนำไม่ควรพลาด เพราะในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ที่นี่นำเข้าแบรนด์ 5 สาวสุดเซ็กซี่จากแคนาดา มากความสามารถในด้านการร้องเพลงทั้งภาษาฝรั่งเศส อเมริกัน และอังกฤษ ซึ่งนับเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในประเทศไทย แบรนด์อาคาชามีความโดดเด่นทั้งเพลงป๊อป ฮิปฮอป และที่สำคัญทั้ง 5 สาวยังเตรียมออกอัลบั้มชุดแรกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงอีกด้วย นอกจากนี้บรรยากาศภายในของคอนเซปต์ CM Square ยังจัดให้เหมาะกับความชื่นชอบของนักเที่ยวหลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบโซฟา และเก้าอี้ทรงสูง พร้อมให้บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มนานาชนิด หรือผู้ที่กำลังมองหาสถานที่จัดอีเวนต์หรือปาร์ตี้แบบส่วนตัว ที่นี่นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ
จอยเมื่อกี้นะเห็นไหมภาพคนที่ฟังอยู่ที่ขึ้น103นี่ไม่ได้เห็นภาพเลย
ต้องรีบเป็นสมาชิก True Vision <laughs> ถึงจะได้ดู
ใช่ ต้องเปิดไปดูที่อะไรนะ
ค่ะ
TTN 24
พี่หนุ่ยพูดซะว่าวิวเลยเดี๋ยว คุณผู้ฟังนึกว่ามันวิวมากจะโดนเซ็นเซอร์ไม่เหมาะกับทุกวัยอะไรอย่างนี้ค่ะเอาละหมดเวลาสำหรับเจาะข่าวเล่าความในสัปดาห์นี้นะคะ
ครับ
ก็จะมีแจกของรางวัลเช่นเคยรางวัลที่1สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นบัตรรับประทานอาหารที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูน
อ่า ครับผมอืม
หลายคนจะยังเรียกฟอร์จูน
ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วใช
ใช่ไหมคะแกรนด์เมอร์เคียวนะคะแต่ว่าอยู่ที่เดิม
่ อ่าสี่แยกตรงรัชดาเนี่ยนะเออครับ
ก็ ค่ะ ก็เข้าไปอยู่ในเครือของเมอร์เคียว
อืม
แล้วก็วันนี้เราแจกบัตรรับประทานอาหารสำหรับ2ท่าน1 รางวัลด้วยกันนะคะเพียงกติกาง่ายๆส่ง
ครับ อืม
SMS ค่ะ
อืม
ชื่อรายการเจาะข่าวเล่าความนะคะพิมพ์มาเป็นภาษาไทยเจาะข่าวเล่าความส่งมาที่
ครับ
SMS หมายเลข 0816336677 ค่ะท่านแรกจะได้รับรางวัลนี้ไปส่วนท่านอื่นๆจะได้รับรางวัลปลอบใจมีตั้งแต่
ครับ อืม
บัตรชมหุ่นละครเล็กของโรงละครอักษรา King Power ที่ซอยรางน้ำของกลุ่ม
ครับรางน้ำ อืม
King Power
ครับ
แล้วก็ Pocket Book เล่มนี้
หนังสือเคล็ดลับเคล็ดลับนะฮะเคล็ดลับพัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จก้าวหน้าอ่า
ขอบคุณคุณฉัตรเฉลิมเฉลิมชัยวัฒน์
<laughs> เจ้าของ
จากไพลินบุ๊กเน็ต
แพรินบุ๊กเน็ตกำลังจะเข้าตลาดหุ้นละ
เจ้าของ กำลังแล้วเลื่อนมาเรื่อยๆกำลังแล้วเลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนเพื่อความมั่นคง
สำนักพิมพ์กำลัง อ่าฮะ เอออือฮึ
นะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาจริงๆแล้วค่ะสำหรับเจาะข่าวเล่าความกับอาจารย์ศิปกรขาวสะอาดและดิฉันอวัสดาปกมนตรีนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่นะคะวันอาทิตย์ที่นี่เวลาเดิม
ครับ
14 นาฬิกาโดยประมาณ TNN 24 และ FM 103 MHz สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ